ทางน้องก็เลยว่าเรียน ตอนนี้ยังเรียน ก็เลยว่าอยากหาคนคุยพร้อม แต่ว่าอยากหาคนมาเบิ่งแยงครอบครัวแล้วก็เบิ่งเจ้าเองนำ
โดย
สมมุติว่าเพิ่นรักมักเจ้าเดะสะ เจ้าก็สิเอาเพิ่นได้บ่
อันนี้ก็พังเบิ่งก่อน
ต้องพังเบิ่งก่อน
โดย
อ๋อ แต่ว่าถามว่าถูกใจ สมมุติว่าเพิ่นนี่รักมักเจ้ามานี่เนาะ แบบ จั่งว่าสะแก้ว แบบว่าเพิ่นรักมักเรามาเนาะ เจ้าบัดเปิดใจเนาะ เพิ่นก็ต้องรัก เพิ่นก็ต้องมาแบบว่าสิเลี้ยงสิเกือเจ้า สิส่งเรียนนี่ เจ้าก็สิเอาบ่แหละ หรือว่าจั่งใด กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
น้องกันบ่ไปบัว
บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ
ถ้าโทรหาคนมา
โดยพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่าก็พี่แหละ ได้มาทางวัดพินใต้เนาะ ก็มาหาทางสาวโสด หรือว่าจั่งใดเนาะ ทางสาวเหมยเองก็บ่ได้เคยมาจักเทื่อเนาะ ก็เป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะ ก็ได้มาเห็นทางน้องเพิ่น หรือว่าจั่งใดทางสาวเหมยเองก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะ <laughs> ไป
ป๊า มื้อนี้เราก็ได้มาพ้อน้องคนหนึ่งเนาะ
<laughs> แม่น
ก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นผู้สาวหรือแม่ร้างหรือว่าเป็นน้องสาวอายุประมาณส่ำใดเนาะ ก็สิได้ถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดยน้องชื่อหยังน้อ
ชื่อบิว
น้องบิว
โดย
โอ้ ชื่อก็งามนามก็คล่อง สมชื่อสมเสียงเลย
<laughs> อายุจักปีน้องหล้า
อายุ18 ปี
อื
โอ้
ม
18 18เต็มเลยบ่หรือว่า
เดือน 5 นี้ก็สิ19แล้ว
เดือนห้า เดี๋ยวนี้ใกล้แล้วเดะนี่เนาะ
อืม ตอนนี้เดือนหยังเกาะ เดือนหนึ่ง เดือนสอง เดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า โอ้ย อีก4เดือน
มันกลายครึ่งแล้วเดะซะมื้อ <laughs> มัน
แม่น <laughs> ก็ใกล้ฮอด 19แล้วเนาะ
แม่น มันกลาย18ครึ่งแล้วเดะข้อยว่า
แม่นแม่นแม่น
โดย
อืม
ก็คือว่า อีนางเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซั้นดอก
เรียน ยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่
อืม
โอ
เรียนฮอดม.ใดแล้วน้องหล้า
้โดย
ม.4
ม.
ม. 4
4 อ๋อ
อายุ คือว่าน้องเพิ่นนี่สิเรียน ใหญ่เติบแล้วเนาะ
แม่น
จั่งได้เรียน
เรียนม. 4ว่าซั้นซะก็ได้ใบประกาศเด้เนาะ
โดย
ยังบ่
ยังบ่ได้
อืม ปีนี้ว่าซะ คันสิได้ก็เนาะ
โดย
<laughs>
คือว่ายังเรียนอยู่พี่น้องเอ้ย คือว่าเรือนเจ้าบ่หรือว่า
อันนี้เรือนหมู่ อยู่ใกล้ใกล้ อยู่ข้างข้างกัน
อืม อืม
เรือนใกล้ใกล้กัน ก็เลยมาลิ้นนำหมู่
โดย
โดย
ไปไส ชวนไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
โดย
<laughs> เป็น
ก็ตามภาษานักเรียนแหละเนาะ
แม่น
โดย ถึงสิอายุหลายก็บ่หลายปานใดส่ำนี้เนาะ 18 ย่าง
แม่น
19
พอดีวัยเรียนหั้นนะ
แม่น พอดีเป็นวัยเรียนพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็คือว่าทางเราทางน้องออกมาให้เราสัมภาษณ์นี่ สัมภาษณ์แบบใดนะ แบบเปิดใจแบบใด
หาคนโอ้คนลม
อ๋อ ก็มันมีหลายรูปแบบเนาะ
อืม
ก็คือว่าน้องเพิ่นนี่อยากให้เรามาถ่ายทำแบบว่าการเปิดใจแบบว่าอยากมีให้โลกรู้เนาะ
โดย
อืม
มันแบบว่าคนรู้หลายหลายคน
แม่น
จะได้อิหยังเพิ่นเอิ้นหยังซะเมย เปิดมุมกว้าง
แม่น
โดย เพราะว่า <chuckles> มี บางทีมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เห็นเนาะ บางทีเพิ่นอยากแบบว่าอยากช่วยเหลือทางการเรียนของน้อง
อืม แม่น
ก็มีเนาะ โดย เปิดใจมันก็มีหลายรูปแบบ อันนี้ก็หาคนโอ้คนลมไปนำ
โดย
โดย
อืม ทางน้องเดะซะ มีครอบครัวจักคนน้องหล้า
รวมพ่อแม่ก็สี่คน
อืม
สี่คน
เจ้ามีน้อง
น้องคนหนึ่ง
อืม เจ้าเป็นลูกกก
โดย
<chuckles>
ลูกสาวกก ผู้หญิงผู้ชายลูกน้องน่ะ
ผู้หญิง
อ๋อ ได้แต่ลูกสาวเดะเพิ่นนี่
แม่น <chuckles> อืม
<chuckles>
ถือว่าเพิ่นนี่เรียนเก่งเติบบ่ ภาคเรียนหนึ่งได้ที่หยัง ภาคเรียนหนึ่ง <chuckles>
ภาคเรียนหนึ่ง ยังบ่ได้เบิ่ง ยังบ่ได้ไปเบิ่งคะแนน
ยังบ่เบิ่งคะแนนอยู่ <chuckles>
โอ้ ย
หาก็เริ่มเข้ามื้อนี้เนาะโรงเรียนเนาะ
โดย
ก็ยังบ่รู้เนาะ
อืม แม่น
อืม
ก็คือว่าน้องเพิ่นนี่สิเรียนจบเลยบ่หรือว่า อิหยัง
อันนี้พังเบิ่งไปก่อน
โอ้ จักฮอดขั้นใดเนาะ
โดย
โดย ถ้ามีทุนการศึกษาก็สิเรียนต่อเพิ่นว่า
อืม แม่น
โดย
คิดแนวใดจั่งว่าอยากเปิดหาคนโอ้คนลม
แม่น
บ่มีผู้บ่าวบ่
อยากมีคนเลี้ยงคนเบิ่งนำ
อื
อ๋อ
ม
เป็นแนวใดสถานะครอบครัวตอนนี้น่ะ
ก็
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่หรือว่า
บ่ บ่ได้เฮ็ด เพราะว่าบ่มีไร่บ่มีนา
อ๋อ
อืม อ้าว พ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกไสน้องหล้า
โดย
พ่อเราไปเฮ็ดเวียกอยู่ แถวปากเซ แล้วก็แม่ก็อยู่เบิ่งลูก
อ๋อ
อืม
โดย ต้องพ่อแม่เพิ่นต้องได้ไปหาเงินคนละทาง
อืม
เพื่อมาเลี้ยงลูก
อืม จุนเจือครอบครัวเนาะ
สองคน แม่น
เออ ทางน้องก็เลยอยู่กับแม่ พ่อไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นเนาะ โดนเติบบ่เพิ่นมาหาน้อง
โดนโดนเพิ่นมาเทื่อ ปีหนึ่งสองสามเทื่อ
เลาไปเฮ็ดเวียกหยังอยู่ปากเซ
เฮ็ดงานสวน
เฮ็ดงานสวนแบบว่าอยู่พู้นสิมีหลายสวนเนาะ
โดย แม่น
สวนเก็บกาแฟแหน่ สวนสตรอเบอร์รี่ หรือว่าสวนทุเรียนเนาะ
แม่น
มีหลายแบบว่าซะ หลักหลักก็คือสวนทุเรียน
3 เดือนมา อืม
สวนกับกาแฟหั้นแหละ
แม่น เอาง่ายง่าย3 เดือนมาเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น
มาจอบลูก มาส่งเงินให้ลูกเรียนหั้นแหละพี่น้อง <chuckles>
ก็ <laughs> ก็คิดฮอดเดะเนาะ
โดย
พ่อไปอยู่พู้นหลายเดือนเนาะ
เจ้าก็เคยไปหาพ่ออยู่บ่น่ะ
ยังบ่เคย
ยังบ่เคย อื
พ่อเจ้าไปเฮ็ดพู้น
ม
เฮ็ดเวียกอยู่พู้นนั้นจักปีน้องหล้า
ปีปลาย
ปีปลาย โอ้ ก็ถือว่าบ่โดนปานใดเนาะ
แม่น
ปกติถ้าเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้น เพิ่นไปเฮ็ดหยังซะอยู่บ้านนี่
เพิ่นก็หาเลาะขายเครื่องแบบว่าพวกตลาดน้อยแนวนี้ซี้นะ
อ๋อ เลาะแบบเราไปซื้อเพิ่นสามอย่าง10แล้วมาขายอันละห้าหั้นเดะ ก็ได้กำไรเล็กเล็กน้อยน้อยเนาะ
แม่นๆ
พอได้จุนเจือครอบครัว โอ้ ทางน้องก็เลยว่าเรียน ตอนนี้ยังเรียนก็เลยว่าอยากหาคนคุยพร้อม แต่ว่าอยากหาคนมาเบิ่งแยงครอบครัวแล้วก็เบิ่งเจ้าเองนำ
โดย
สมมุติว่าเพิ่นรักมักเจ้าเดะสะ เจ้าก็สิเอาเพิ่นได้บ่
อันนี้ก็พังเบิ่งก่อน
ต้องพังเบิ่งก่อน
<chuckles>
โดย
อ๋อ
อ๋อ แต่ว่าถามว่าถูกใจ สมมุติว่าเพิ่นนี่รักมักเจ้ามานี่เนาะ แบบ จั่งว่าสาวแก้ว แบบว่าเพิ่นรักมักเรามาเนาะ เจ้าบัดเปิดใจเนาะ เพิ่นก็ต้องรักหรือว่าเพิ่นก็ต้องมาแบบว่าสิเลี้ยงสิเกือเจ้า สิส่งเรียนนี่ เจ้าก็สิเอาบ่แหละ หรือว่าจั่งใด
อันนี้ก็
หรือว่าต้องเบิ่งกันก่อนบ่หรือว่าศึกษาดูใจกันก่อน
โดย ลมก่อน โดย
ก็คือทางในมื้อนี้ที่ว่าเอื้อยมาถ่ายทำเจ้าเรื่องการเปิดใจนี่ก็อยากให้รู้ว่าเรื่องการเปิดใจนี้เนาะสาวแก้วเนาะ ก็
แม่น
หลายหลายคนรู้ให้ทั่วโลกรู้ว่าซั้นซะเนาะ
โดย
ก็คือทางเปิดใจนี่ก็ความรักความมักก็เกิดขึ้นกับคนสองคนเนาะ จุเราก็ได้มาการมาถ่ายทำซื่อซื่อ
แม่น
หรือว่าถ้าความรักบ่สมหวังหรือว่ามีการ ก็บ่อยากให้ตั๋วให้ต้มหั้นแหละเนาะ ก็คันคือทางน้องนี่เปิดใจคือทางน้องทางเรียนนี่คือทางอ้ายเพิ่นนี่สิส่งสิยื่นทางน้องเนาะ
โดย
สิส่งน้องเรียนจนจบ สิเบิ่งแยงครอบครัวนี่ แต่ว่าจบมาหรือว่าเอากันนี่ ทางน้องก็สิว่าจั่งใด ก็เอาบ่หรือว่าจั่งใด
โดย ถ้า อิหยัง ถ้ามันเป็นไปได้
เราก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
โดย
สมมุติว่าคือแบบทาง ว่าทางน้องเพิ่นหั้นนะ แบบว่าอยากให้น้องเพิ่นเข้าใจหั้นนะ แต่ว่าการบางเทื่อเราก็ต้องถามเพิ่นเดะ แบบว่าทางอ้ายนี่ช่วยเหลือมาทาง ช่วยเหลือน้องแบบใดเนาะ ในฐานะหยังแบบนี้หั้นเดะ
แม่น โดย
ก็อยากให้น้องอะถามทางอ้ายเพิ่นเด้อ คันสมมุติว่าส่งแชตหาทางน้องหั้นนะ
โดย
โดย ก็บางคนก็สิ แบบว่าส่งให้ในฐานะแบบว่าอีดูโตนสงสารเนาะ
ชู้สาว แม่น หรือว่าชู้สาวเนาะ
แม่น
ก็มีหลายส่ง ส่งให้ก็มีหลายแบบเนาะ
โดย
แต่ก็บางเทื่อเพิ่นอิดูสงสารหรือว่าทางน้องก็บ่มีแหน่ หรือว่าเพิ่นส่งเงินส่งคำมาให้ทางน้องในการช่วยเหลือก็มี แบบนี้หั้นนะ คันคือทางน้องนี่ คันว่าเปิดใจนี่ ทางน้องนี่ก็สิฮักมักผู้บ่าวนี่ อายุส่ำใดซะ สเปกเจ้า
สเปกเรานะ สเปกบ่ตายตัว
หึ
ส่ำใดก็ได้
ส่ำ
คะแนนโอ้ลมแบบว่าเข้าใจกัน
บ่ตายตัว
มักซี้นะ
อืม
อ๋อ น้องเพิ่นว่าขอเพียงแต่พูดคุยโอ้ลมเข้าใจกัน
อืม
โดย สามารถคุยนำได้เนาะ โดย
อืม ก็ปกติทางน้องเพิ่น แต่อีกอย่างน้องเพิ่นก็เป็นคนแบบว่าหาก็ขึ้นใหม่เนาะ ก็ยังบ่รู้หยังปานใดดอก
แม่น ยังแบบว่า
แบบนี้หั้นนะ
ยังเป็นเด็กน้อยวัยเรียนอยู่
แม่น
โดยแต่ว่า
แต่ว่า
เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็บ่มีคนคุยว่าซั้นซะเนาะ
อืม
แบบเวลาไปโรงเรียนน่ะมีอยู่หมู่ แต่เวลามาแต่โรงเรียนอาจสิบ่มีหมู่ เวลามื้อพักโรงเรียนนี่เจ้าไปหาหยังซั้นน่ะ
ก็ปกติก็อยู่เรือนเฮ็ดเวียกช่วยแม่
อืม โดย ๆ ๆ ก็ปกติทางน้องเพิ่นเนาะ ทางน้องเพิ่นนี่ก็วัยกำลังเรียน
อืม
หาผู้บ่าวแหน่ อยากหาผู้บ่าวคนโอ้คนลมแหน่เนาะ อืม รุ่นใดก็ได้ หนุ่มทางใดซะมักน่ะ
ลาวหรือไทย <chuckles>
<chuckles>
สเปกเราบ่
แม่น
ลาวก็ได้ ไทยก็ได้
อืม
อืม
โดย
ขอแต่เว้ากันถูกคอนางเนาะ ก็ถามเพิ่นเบิ่งเนาะ ถ้าเพิ่นสิฮักมักก็ฮักมักกันก็ลมโอ้ลมกัน คนสองคน
โดย
เป็นจั่งใดทางน้องนี่ก็ ถ้าสมมุติว่าเรียนจบ ม. 7 เด้อซะน้อง น้องสิอยากเรียนหยัง อยากเป็นหยัง
อยากเปิดร้านเป็นของตัวเอง
อืมอยากเปิดร้าน
อ๋อ
มักแบบใด
ขายเครื่องบ่หรือว่าแบบว่า
ขายเครื่องหรือว่าเฮ็ดเล็บ
ร้านเสริมสวย
อืม ขายเครื่องหรือว่าเฮ็ดเล็บ
อ๋อ
โย่ น้องก็มักแบบว่ามักสวยมัก
เสริมสวย
มักสวยมักงามเนาะ สาวแก้วเนาะ
แม่น
มักเฮ็ดเล็บ มักสระหอกสระหัวเนาะ ตัดหยิบเดะบ่มักบ่
โดย
อันนี้บ่ถนัด
แบบว่า ใช้อันนั้นเนาะ
โดย
ใช้อันหยังเกาะ ก็ใช้เวลาหรือว่าคันว่าใจบ่มักเฮ็ดบ่ได้เนาะ เราต้องนั่งอยู่ในหั้นแหละ หยิบจักรเนาะ แต่การเฮ็ดลอกเฮ็ดเล็บนี่เพิ่นมักเลยนะ
โดย
มักสวยมักงามเดะ มักสีใดก็แต้มใส่
แม่น
อืม ทางน้องกินข้าวกินน้ำแล้ว
โดย
กินกับหยังมื้อนี้คะ
กินกับปิ้งไก่
โอ้มีแต่ผู้กินปิ้งไก่แท้มื้อนี้
โอ้
<chuckles> เอ้อ ปิ้งไก่กับหยังเด
<chuckles>
ตำบักหุ่งบ่เนาะ
ตำหมากแตง
อ๋อ
โอ้ ก็เข้ากันอยู่
แม่น ตำบักหุ่งกับ ปิ้งไก่กับตำบักแตง โย่ ก็แซ่บเดะเนาะ บ้านเราจักสิกินหยังเนาะสาวแก้วเนาะ อืม ทางน้องเด้ซะไปโรงเรียนขี่รถบ่หรือว่าเฮ็ดจั่งใดไป
บางเทื่อก็ย่าง บางเทื่อก็ขี่รถไปนำหมู่
อืม
รถเจ้าเองบ่มีบ่นะ อ๋อ
บ่มีรถมีแต่ย่างเนาะ อากาศหนาวซี้ก็ย่างก็พอดีอยู่เนาะ คันว่าอากาศร้อนน่ะติเนาะ เพื่อสิฮอด ฝนตกแหน่ก็บ่แรง
แม่น
ต้องได้ย่างว่าซั้นเนาะ ประมาณจักหลักเกาะไปโรงเรียนนี่ แต่บ้านแต่เรือนไปหาโรงเรียนนี่ ไกลบ่
ก็บ่ไกลปานใด
ประมาณหลักหนึ่งบ่
โดย
ประมาณนี้แหละเนาะ ก็บ่ไกลปานใด
โอ้สมควรเติบเดะ ย่างเนาะ
ย่างก็บีแข้งปั้นอยู่ดอก
<laughs>
<laughs> คือทางเราบ่เคยย่างเนาะสาวแก้วเนาะเมื่อยทางน้องเพิ่นบัดว่าเคยย่างหั้นนะ
แม่น
เคยไปเคยมา
นี่ก็ชินแล้วเพิ่นว่า
ก็เลยบ่เมื่อยปานใดหั้นน่ะเนาะ
อืม อืม
เออ ตอนแลงได้เรียนวิชาหยังตอนแลงนี่
ตอนแลงเรียนพละ
โอ้ ไกลอยู่เนาะ พละก็คือสิบ่ยากปานใด
พังนึกว่าภาระ
อืม เนาะ
มันเป็นภาระบ่จัก <laughs>
<laughs> มันเป็นหยังคือพละเนาะ
โอ้ย
ถ้าว่า
โดย เว้าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ภาษา แม่น ถ้าอยู่ลาวเราเอิ้นพละก็คือนัก เรียนกีฬาเนาะ ถ้าอยู่ไทยก็จักเพิ่นสิเอิ้นหยังก็บ่รู้เนาะ หรือว่าพละคือกันบ่ <laughs> อืม
แม่น <chuckles> ก็สิแม่นภาษาเดียวกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็คล้ายคล้ายเคียงกัน
แม่น แม่น แต่ภาษาการเว้าคือกันเราก็เนาะ
โดย อืม
ต่างแต่บางคำหั้นนะ อืม ปู่ย่าเดะซะ ทางใดซะน้องหล้าบ่ได้เมือหาบ่
ปู่ย่าก็อยู่แถวบ้าน แบบว่าแม่เฒ่านั้นนะ ก็อยู่ในบ้านนี่แหละ
อืม
แต่คนละเรือน
อืม มีแต่เพิ่นแบบคือพ่อเจ้านี่คนในบ้านนี้แม่นบ่
พ่อเรานะ
อืม
ผู้คนแถวแถวบ้าน แถวแถวเมือง อันนี้อุทุมพรก็
อืม
พู้นก็เมืองหยัง
จำพร
โดย
โอ้ย <laughs> ลูกหลาแม่
<chuckles>
โอ้ย ก็อุดใจอุดใจมันง่าย เอออยู่จำพร
กลั้นใจนำอยู่บ่
อยู่จำพร
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
บ้านหยังแหละเพิ่นอยู่จำพรน่ะ
บ้านห้วยยาง
เออ ห้วยยางใกล้ๆนี่ เออ เว้าสิ อุ๊ย เราอยู่นี่เมืองอุทุมพรเนาะ แต่ขึ้นไปอยู่ในนี่ค่ะ
โดย
เมืองจำพร แม่นความเจ้าอยู่ ถูกต้องแล้ว อืม ก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็ แนวใดสาวแก้ว ถามน้องเพิ่น
อืม
เจ้าสิถามหยังน้องเพิ่น
มาก็เบิดคำถามแหละเนาะ
เนาะ แม่นอยู่
แม่น
<laughs> จักความถามน้องเพิ่นเนาะ ทางเราก็
โดย
อึ้งอ่ำอยู่ ผู้ถามก็ยิ่งเครียดสิแรงเลย
แม่น บ่กับอีกอย่างก็ถ้าอยากสิถามไปหลายเนาะ น้องเพิ่นก็สิไปโรงร่ำโรงเรียนแม่นล่ะวะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
โดย เพราะว่ามันก็เป็นตอนช่วงบ่ายแล้วเนาะ
แม่น
ก็บ่อยากรบกวนเวลาน้องเพิ่นแหน่
แม่น
เราก็เว้าหยอกเพิ่นซื่อดอกว่าเบิดคำถาม
แม่น
ก็มันก็อยากมีหลายเรื่องอยู่ที่เราอยากรู้เนาะ
แม่น
แต่ว่าถ้ามีโอกาสหน้าเนาะ จั่งสิได้มาถามน้องเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะน้องเนาะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เวลาไปโรงร่ำโรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย โดย ซั้นทางสาวแก้วแล้วก็สาวเหมยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อนางเด้อ
โดย
โดย ขอให้ อีหล่าเรียนเก่งเก่งเด้อเนาะ
แม่น
ถ้ามีคนโอ้คนลมก็ขอให้มีคนที่จริงใจเด้อ
แม่น
โดย
อ่ะซะ ทางเราก็
ฉันก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะโดย
แม่น
สบายดี
โดย สบายดีเนาะ <chuckles>